สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูกิจจะสาธิตวงจรควบคุมนิวเมติก เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาเข้าใจหลักการพื้นฐานของวงจรควบคุมได้อย่างชัดเจน และใช้เป็นแนวทางสำหรับการอ่านวงจร ต่อวงจร และอธิบายการทำงานของวงจรควบคุมนิวเมติก ที่มีความหลากหลายเงื่อนไขกันนะครับ ใน อี พี หนึ่ง นี้เป็นวงจรควบคุมกระบอกสูบลมทำงานทางเดียวแบบทางตรงนะครับ เป็นวงจร Single Acting Cylinder by Direct Control นะครับ องค์ประกอบของวงจรก็จะประกอบไปด้วยในแถวที่หนึ่งก็คืออุปกรณ์ทำงานในที่นี้เราจะใช้โค้ดจุดศูนย์มีกระบอกสูบลมเพียงแค่ตัวเดียว จึงใช้เลขตัวแรกว่าเป็นเลขหนึ่งนั่นเองนะครับ กระบอกสูบลมทำงานทางเดียวหรือทางทางทางศัพท์เทคนิคเรียกว่า Single Acting Cylinder นะครับ อุปกรณ์ตัวที่สองครับทำหน้าที่เป็นวาล์วควบคุมการทำงานการเลื่อนออก การเลื่อนเข้าจึงได้ชื่อว่า Directional Control Valve ส่วน เอ็น ซี นะครับ แทนคำว่าปกติปิด เพราะเนื่องจากว่าขณะนี้สถานะปกติของวาล์วตัวนี้ยังไม่ผ่านการกดนะครับ ลมจากชุดบริการลมอัดหรือโค้ด ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ผ่านจากถังลมนะครับ มาผ่านเจ้าตัวชุดบริการลมอัดเพื่อกรองน้ำไอน้ำหรือฝุ่นละอองที่ปะปนมาในระบบนะครับ จะผ่านไปยังกระบอกไม่ได้ เพราะว่าโครงสร้างภายในของเจ้าวาล์ว สามทับสอง โดนอุดอยู่นะครับ ตัวเลขแรกเป็น สาม หมายความว่าจำนวนรูลมเข้าออกของวาล์วตัวนี้นะครับต่อห้องเนี่ยมีด้วยกัน สาม รูด้วยกันนะครับ เช่น รูที่หนึ่งหรือ P เป็นรูลมเข้า รูสองหรือ A เป็นรูลมออก และ สาม หรือ R นั้นเป็นรูระบาย จึงได้ชื่อว่าวาล์ว สามทับสอง ปกติปิดนะครับ เลื่อนการทำงานหรือเซตด้วยแฮนด์นะครับ ใช้มือกดใช้นิ้วกดนะครับ เลื่อนกลับหรือรีเซ็ตด้วยสปริงนะครับ ลักษณะของการต่อใช้งานจริงนะครับ ก็เป็นไปตามภาพดังนี้เลยนะครับ ลมจากแหล่งจ่ายผ่านเจ้าชุดบริการลมอัดนะครับ แล้วก็ต่อไปยังพอร์ต P ของวาล์ว สามทับสอง ปกติปิด เซตแฮนด์รีเซ็ตสปริงนะครับ ตกโค้ดจุดสอง จุดสองนี่ก็คือเป็นโค้ดที่เมื่อกดวาล์วแล้วทิศทางของลูกสูบจะเลื่อนออกนะครับ อาจจะประกอบไปด้วยจุดสอง จุดสี่ จุดหก จุดแปด จุดสิบ ตามลำดับนะครับ ไปรับชมจาก โปรแกรมจำลองสถานการณ์ของบริษัทเฟตโต้นะครับ ก็จะเห็นดังภาพนะครับ ลมจากถังอัดนะครับ ผ่านเจ้าชุดบริการลมอัด ศูนย์จุดหนึ่ง ยังไม่สามารถที่จะไปถึงกระบอกสูบลมได้เนื่องจากว่าโครงสร้างภายในของเจ้าวาล์ว สามทับสอง ปกติปิด เซตมือรีเซ็ตสปริงถูกปิดอยู่นะครับ อุดอยู่ จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อกดวาล์ว หนึ่งจุดสอง เลื่อนการทำงานโดยการใช้มือกดสังเกตไหมครับ ตามลูกศรนี้เลยนะครับ ลมอัดก็จะผ่านไปยังช่องทางของโครงสร้างภายในของวาล์ว สามทับสอง นะครับ เลื่อนไปยังกระบอกสูบ กระบอกลมก็จะเลื่อนออก ทันทีที่เราปล่อยมือนะครับ อากาศที่อยู่ในกระบอกสูบก็จะถูกเดนทิ้งไปยังพอร์ตสามระบายออกสู่บรรยากาศไป รับชมอีกครั้งนะครับ เห็นไหมครับ กดวาล์ว หนึ่งจุดสอง ลูกสูบเลื่อนออก ปล่อยวาล์วภายในกระบอกสูบก็จะดันลูกสูบให้เลื่อนเข้า นี่คือการทำงานของวงจรควบคุมกระบอกสูบลมทำงานทางเดียวแบบทางตรง ก่อนจะจบคลิปวิดีโอนี้หากมีคำถามสามารถทิ้งไว้ในไลน์กลุ่มหรือใต้คอมเมนต์ของช่องทางนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอตอนต่อไป ครูกิตสวัสดีครับ